เขาเฮ็ดจังซี่
ปกติไปเอาโหลดเขากันเขียนในโหลดเนาะ
หาหมองเงี้ยวแล้วบัดนี้เฮา
เจ้าของก๋วยเตี๋ยว เปิดเพลงดังๆ
สบายสบาย
ตายตายตายแบบมีเบาหวานข่อยก็มาหลายแล้วเนาะ นี่อันนั้นนี่น้ำแข็งเนาะ บ้านบ่มีมา
พี่เด้ออะไรพี่เด้อ น้องเขียวนะ ละเขียว ไปใส่รอ รอลา ให้คืนเขียวจ้า คืนมาบักอาย ที่ใต้ปอง
กลุ่มสตรีที่จะ ไปผูกผ้าขาวม้านะคะเพื่อเป็นการ ต้อนรับทางคณะกรรมการนะคะทั้งแปดท่าน นะคะก็จะมา นั่งที่ เก้าอี้รับรองนะคะกิจกรรมอะไรบ้างนะคะโดย ท่านกำนันธนเศรษฐ์ก็จะเป็นผู้นำเสนอผลงานแล้วก็ ทีมของ ท่านนายอำเภอนะคะและ ท่านกำนันนะคะประจำตำบลและท่านผู้ใหญ่บ้านก็สามารถที่จะ ไปคอย ท่านเกษตรอำเภอด้วยนะคะที่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะข้อมูลต่างๆที่จะคอย support ข้อมูลให้กับทางคณะกรรมการได้นะคะนี่ก็ กำหนด
ไปรัดกระจองไว้ละสองชุด
ก็ขอเชิญนะครับมานั่งนะครับประจำที่นะครับเพื่อรอต้อนรับ เชิญท่านผอสกลนะครับ
อามาซิประเด็น